สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบระยะการเชื่อมต่อของเจ้าตัว Kawa K18 ให้ดูกันนะครับ ว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้ไกลขนาดไหนนะครับ โดยผมจะต่อหูฟังบลูทูธไว้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็จะตั้งโทรศัพท์มือถือไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดเพลงไปด้วย แล้วผมก็จะเดินออกไปนะครับ ให้ดูว่ามันจะต่อได้ไกลขนาดไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยนะครับ อันนี้นะครับเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนี่นะครับ K18 เปิดเพลงแล้วเรียบร้อยครับ โอเคครับ โอเคครับ ระยะนี้นะครับคือระยะที่ไกลที่สุดนะครับ ที่เจ้าตัว Kawa K18 สามารถเชื่อมต่อแล้วก็เสียงยังชัดเจนได้อยู่นะครับ นู่นนะครับตัวมือถืออยู่นู่นเลยนะครับเรียกได้ว่าไกลมากแทบมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าเสียงยังชัดเจนปกติดีนะครับ
ก็รู้ ฉันไม่
โอเคครับ จะเห็นว่ามันเชื่อมต่อได้ไกลมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบในระยะที่มันไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ก็คือถ้าใช้งานจริงๆเนี่ย ถ้ามีสิ่งกีดขวางเนี่ย มันก็อาจจะสั้นลงกว่าเดิมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ